สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เดอะคัพกำหมัดแม็กคอยฟันธงหงแดงหมดสิทธิ์ป้องกันแชมป์ปีหน้าพร้อมปืนใหญ่ขึ้นเต็งหนึ่งปากเหม็นคักนอแควกระบอกแปงเอลลี่แม็กคอยครับอดีตกองหน้ากลาสโกว์เรนเจอร์ซึ่งปัจจุบันผันตัวเองมาเป็นกูรูแสดงความคิดเห็นว่า ลิเวอร์พูลจะไม่สามารถป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าได้เนื่องจากอาร์เซนอลภายใต้การกุมทีมของมิเกลอาร์เตต้าจะพัฒนาก้าวไปอีกระดับและกลายเป็นเต็งหนึ่งในการคว้าแชมป์ ในซีซั่นนี้นะครับลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของกุนซืออาร์เนอ สล็อตคว้าแชมป์ไปครอบครองตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาหลังจากทีมคู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์และอาร์เซนอลมีปัญหานักเตะบาดเจ็บและฟอร์มหลุดกันไปเอง อย่างไรก็ตามแม็คคอยเชื่อว่าในซีซั่นหน้าจะไม่ใช่งานง่ายสำหรับลิเวอร์พูลอีกแล้วโดยกล่าวว่าผมเชื่อว่าอาร์เซนอลมีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าหากพวกเขาเซ็นสัญญากับนักเตะเพิ่มโดยเฉพาะกับกองหน้าตัวเป้า ผมไม่เห็นเหตุผลใดที่อาร์เซนอลจะไม่สามารถกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีอีกครั้ง อาร์เซนอลมีนักเตะฝีเท้าดีมากมายแนวรับของพวกเขาก็แข็งแกร่งรวมถึงการแจ้งเกิดของไมส์ ลูอิส สเคลลี่แม้ว่าฟอร์มของมาร์ติน โอเดการ์ดอาจจะลดลงไปบ้างแต่เขาก็ยังคงเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพในขณะที่ดิคันไรท์ก็ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อมองไปที่แมนเชสเตอร์พวกเขากำลังฟื้นตัวจากฟอร์มการเล่นที่ไม่ค่อยดีในช่วงกลางฤดูกาลส่วนลิเวอร์พูลก็มั่นใจมากขึ้นหลังจากสามารถเก็บโมซาลาห์และเวอร์จิล ฟานไดค์ไว้ได้และไม่มีข้อสงสัยว่าพวกเขาจะเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์ อดีตหัวหอกจากสกอตแลนด์กล่าวต่อว่าการเก็บโมซาลาห์และเวอร์จิล ฟานไดค์เอาไว้กับทีมเป็นสิ่งสำคัญสำหรับลิเวอร์พูลแม้ว่าการหาคนแทนที่เทนส์อเล็กซานเดอร์โนจะเป็นเรื่องที่ท้าทายก็ตามแต่หากอาร์เนอ สล็อตสามารถเสริมความแข็งแกร่งทั้งในตำแหน่งกองหน้าและขุมกำลังสำรองได้ผมเชื่อว่าพวกเขาจะสามารถก้าวไปเป็นแชมป์ในฤดูกาลหน้าได้แน่นอนเวลาของมิเกลอาร์เตต้ากำลังเดินไปเรื่อยๆไม่มีความจำเป็นให้อาร์เซนอลต้องปลดเขาเพราะทุกคนสามารถเห็นการพัฒนาการที่อาร์เตต้านำมาสู่สโมสร แฟนๆอาจมีความกังวลกับฟอร์มการเล่นในช่วง 6 สัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ต้องยอมรับว่าอาร์เซนอลทุ่มแรงไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและไม่ได้ความสำคัญเท่ากับพรีเมียร์ลีกแม็คคอยกล่าวทิ้งท้าย ทีมในฝันไม่ใช่หงแดงลิเวอร์พูลจ่อคว้าเยเรมี่ฟริมปงแบ็คขวาฟอร์มร้อนแรงทั้งที่เจ้าตัวเคยสารภาพนะครับว่าเป็นแฟนบอลของเชลซีตัวยง ลิเวอร์พูลนะครับกำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับเยเรมีฟิมปงแบ็คขวาฟอร์มร้อนแรงชาวดัตช์จากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นได้มีกระแสคาดการณ์ว่าจะเป็นการเสริมทัพครั้งสำคัญในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ข่าวลือดังกล่าวที่มีความเข้มข้นขึ้นท่ามกลางรายงานข่าวว่าเทนต์อเล็กซานโนแบ็คขวาตัวเก่งของหงส์แดงพิจารณาย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดทำให้อาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ต้องเร่งมองหาตัวแทนมีรายงานว่าการเจรจาระหว่างลิเวอร์พูลกับตัวแทนของฟิมปงในวัย 24 ปีได้เข้าสู่ขั้นตอนที่ค่อนข้างคืบหน้าแล้วและตัวนักเตะเองก็ได้แจ้งความประสงค์กับต้นสังกัดในบุนเดสลีกาเยอรมันแล้วว่าต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แหล่งข่าวหลายสำนักยืนยันนะครับว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวฟริมปงมานานแล้วอันที่จริงความสนใจนี้ย้อนกลับไปถึงวัยเด็กของเขาเลยทีเดียวที่น่าสนใจและอาจจะทำให้แฟนบอลบางส่วนต้องประหลาดใจก็คือแม้ชื่อของเขาจะถูกโยงกับลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่องแต่ทีมในพรีเมียร์ลีกที่ครองใจเยเรมี่ฟิมปงในวัยเด็กก็คือเชลซี เขาเคยสารภาพกับสปอร์ตบิลเมื่อปี 2022 ถึงทีมในฝันว่าจริงๆแล้วผมเชียร์เชลซีมาตลอดตอนเด็กๆผมเคยดูเกมของเชลซีกับลุงของผมส่วนใหญ่ก็เพราะดิเดียร์ ดร็อกบา อย่างไรก็ตามความผูกพันในวัยเด็กนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่อุปสรรคสำหรับการย้ายทีมในปัจจุบัน รายงานล่าสุดจาก Sky Sport ระบุชัดเจนว่า เยเรมี่ฟิมปงพร้อมยินดีที่จะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลหากข้อเสนอเกิดขึ้นจริงแบ็คขวาจอมบุกรายนี้มีค่าสัญญาอยู่ที่ราว 35 ล้านยูโรซึ่งเป็นราคาที่ลิเวอร์พูลมองว่าอยู่ในข่ายพิจารณาได้และการเซ็นสัญญากับเขาอาจเป็นการเปิดตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์ของทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างรวดเร็ว โดยสรุปแม้หัวใจในวัยเด็กของเยเรมี่ฟิมปงจะอยู่ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์แต่ในตลาดการซื้อขายนักเตะครั้งนี้ทิศทางของเขากลับพุ่งเป้ามาที่แอนฟิลด์และมีแนวโน้มสูงที่เขาจะย้ายออกจากเลเวอร์คูเซ่นเพื่อมาเป็นสมาชิกใหม่ของทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้านะครับ บ๊อบบี้คัมแบ็กบ้านเกิดโรเบโต เฟอร์มิโนอดีตดาวเตะลิเวอร์พูลจะย้ายกลับบราซิลหลังยกเลิกสัญญาในซาอุนะครับ โรเบโต เฟอร์มิโนอดีตกองหน้าขวัญใจแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลบ๊อบบี้กำลังจะยุติเส้นทางการค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียและเตรียมหวนคืนสู่มาตุภูมิประเทศบราซิลอีกครั้งในวัย 33 ปีซึ่งถือเป็นการกลับบ้านที่เต็มไปด้วยความรู้สึกหลังอำลาถิ่นแอนฟิลด์ไปเมื่อ 2 ปีก่อนนะครับ เฟอร์มิโนครับเป็นหนึ่งในนักเตะชื่อดังจากยุโรปที่ย้ายไปเล่นในตะวันออกกลางเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2023 โดยเขาเข้าร่วมทีมอัลอาลี และเซ็นสัญญา 3 ปี แต่ล่าสุดทางคาเลส อัลส์กัมมาดี ประธานสโมสรได้ออกมายืนยันว่าทั้งสองฝ่ายได้ตกลงยกเลิกสัญญาก่อนกำหนดแล้ว แม้จะไม่ได้เป็นตัวหลักในลีกช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่ผ่านมา แต่เฟอร์มิโนยังคงมีบทบาทสำคัญ และเพิ่งพาทีมคว้าแชมป์ AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทได้สำเร็จ โดยเป็นผู้แอสซิสต์ทั้งสองประตูในนัดชิงชนะเลิศ โดยรวมแล้วเฟอร์มิโนทำไป 21 ประตูจากการลงสนาม 65 นัดให้กับอัลอาลี ตามรายงานของเบนจาคอบนักข่าวจากกิฟมีสปอร์ตระบุว่าเฟอร์มิโนแสดงความต้องการอย่างชัดเจนที่จะกลับไปค้าแข้งในบราซิล ซึ่งเป็นจุดที่เขาเริ่มต้นอาชีพเมื่อ 14 ปีก่อน การกลับมาในครั้งนี้จึงเกิดขึ้นในช่วงท้ายของเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพของเขา หนึ่งในสโมสรที่เป็นจุดหมายปลายทางที่มีความเป็นไปได้สูงสุด คือฟูมิเนเซ่ซึ่งเป็นทีมชั้นนำในบราซิลซีเรีย สำหรับแฟนบอลหงส์แดงแล้วนะครับเฟอร์มิโนคือหนึ่งในตำนานผู้เป็นหัวใจในแนวรุก 3 ประสานร่วมกับซาดิโอมาเน่และโมซาลาห์เขามีส่วนร่วมสำคัญอย่างยิ่งในการพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2019 และคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในปี 2020 เขาเคยหลั่งน้ำตาอย่างสุดซึ้งในวันที่อำลาแฟนบอลแอนฟิลด์เมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2023 ก่อนย้ายไปซาอุ อดีตกองหน้าทีมชาติบราซิลรายนี้ติดทีมชาติบราซิลทั้งหมด 55 เกม ยิงได้ 17 ประตูกำลังจะกลับสู่บ้านเกิดอีกครั้ง เพื่อเริ่มต้นบทสรุปของอาชีพค้าแข้งอย่างที่เขาตั้งใจเอาไว้ แสบสัน แฟนลิเวอร์พูลทำป้ายเย้ยแมนยูใกล้โอลด์แทรฟฟอร์ด เย้ยถึงถิ่นแอนฟิลด์วับนะครับสาวกกลุ่มหนึ่งของลิเวอร์พูลทำป้ายโฆษณาเย้ยหยันแมนยูเรื่องจำนวนแชมป์แถมยังให้มันไปโผล่ตรงจุดที่ใกล้กับสนามของปีศาจแดงอีก แฟนบอลลิเวอร์พูลกลุ่มหนึ่งที่ใช้ชื่อ The Anfield Wrap ได้ทำป้ายโฆษณาเยาะเย้ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังทีมรักของพวกเขาได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ไปครอง สำหรับป้ายดังกล่าวนั้นมีข้อความว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสถานที่ที่อยู่ห่างจากสโมสรฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของประเทศเพียง 37 ไมล์ โดยมันมีพื้นหลังเป็นสีแดงและถูกนำไปติดแถวถนนสาย A56 ซึ่งอยู่ใกล้กับโอลด์แทรฟฟอร์ดรังเหย้าของปีศาจแดง ตอนนี้ The Anfield Watch นะครับเป็นกลุ่มที่ชอบฉลองด้วยป้ายโฆษณาแบบพิเศษมากๆ เพราะย้อนกลับไปในตอนที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 The Anfield Watch ก็ลงทุนจ้างทำป้ายโฆษณาฉลองแชมป์ตามที่ต่างๆในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์เพื่อให้เดอะค็อปรู้สึกเหมือนได้ฉลองแชมป์แม้จะอยู่ระหว่างมาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคมมาแล้ว แถมพวกเขายังเคยทำแบบเดียวกันเพื่อช่วยโปรโมทสารคดีของเจอร์เก้นคล็อปอีกด้วย ในเรื่องจำนวนแชมป์โดยรวมนั้นตอนนี้แมนยูนะครับอยู่ที่ 68 รายการ ขณะที่ของลิเวอร์พูลสื่อบางเจ้ารายงานแตกต่างกันไป โดยบอกว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งล่าสุดคือแชมป์ถ้วยที่ 69 ในประวัติศาสตร์ของพวกเขา ขณะที่บางแห่งก็บอกว่าลิเวอร์พูลได้แชมป์รวม 70 รายการเข้าไปแล้ว ด่วนช็อกตลาดโรดริโก้ 112 ล้านเหรียญปีกดังเรอัลมาดริดลั่นไม่ต้องการอยู่กับราชันอีกต่อไปลิเวอร์พูลหูผึ่งจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แผนการเสริมทัพของหงส์แดงสะเทือนโรดริโก้ปีก 84 ล้านปอนด์ของเรอัลมาดริดมีข่าวลือหนักต้องการย้ายออกจากราชันชุดขาวเรอัลมาดริดโดยเปิดโอกาสให้ลิเวอร์พูลนะครับกำลังเตรียมยกเครื่องทีมอีกครั้งในช่วงตลาดการขายนักเตะซัมเมอร์นี้และชื่อของโรดริโก้ปีกตัวเก่งของเรอัลมาดริดถูกโยงเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่องตามการรายงานข่าวจากสเปนที่ระบุว่านักเตะรายนี้กำลังไม่มีความสุขและแสดงท่าทีต้องการย้ายออกจากถิ่นซานติอาโกเบอร์นาเบล สถานการณ์ความไม่พอใจของดาวเตะชาวบราซิลรายนี้ วัย 23 ปีที่ค้าแข่งกับมาดริดมานานถึง 7 ปีมีสาเหตุหลักมาจากความรู้สึกที่ว่าไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากเท่าที่ควรโดยเฉพาะหลังจากการเข้ามาของจูดเบลลิงแฮมและคิเลียนเอ็มบัปเป้ซึ่งทำให้บทบาทของตัวเองในทีมนั้นลดน้อยลงไปอีก ความตึงเครียดนี้พุ่งถึงขีดสุดในช่วงสุดสัปดาห์ที่มันมาเมื่อสื่อสเปนอย่างมาก้ารายงานมาว่าโรดริโก้ถึงขั้นปฏิเสธที่จะลงสนามในเกมเอลกาซิโกนัดล่าสุดที่เรอัลมาดริดพ่ายต่อบาร์เซโลนาซึ่งเป็นผลที่ส่งผลกระทบอย่างยิ่งต่อการลุ้นแชมป์ลาลิกาสเปนโดยรายงานอ้างว่าเขาโกรธมากและเลือกที่จะเก็บตัวอยู่บ้าน อย่างไรก็ตามคาร์โลอันเชลติกุนซือของเรอัลมาดริด ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือเรื่องการปฏิเสธการลงสนามโดยยืนยันว่านักเตะมีปัญหาด้านสุขภาพเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขามีไข้วันนี้เขามีอาการไม่สบายที่ขา อันเชลติกล่าว แม้จะปฏิเสธข่าวความขัดแย้งแต่ก็แสดงความชื่นชมในตัวโรดริโก้ที่มีค่าตัวประเมินสูงถึง 84 ล้านปอนด์ สถานการณ์ที่คลุมเครือนี้ทำให้หลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกหูผึ่งทันทีโดยมีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลอาร์เซนอลและแมนซิตี้กำลังติดตามสถานการณ์ของปีกดาวดังรายนี้อย่างใกล้ชิดทั้งนี้เคยมีประเด็นน่าสนใจว่าโรดริโก้เคยปฏิเสธโอกาสย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลตั้งแต่สมัยอายุ 17 ปี สำหรับลิเวอร์พูลเองนะครับการเสริมทัพในแนวรุกในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาหลังโมซาลาห์ต่อสัญญาแล้วแต่ยังมีดาร์วิน นูเญซที่ฟอร์มยังไม่สม่ำเสมออาจมีโอกาสถูกปล่อยตัวรวมถึงดิโอโก้ โจต้าที่เผชิญแต่ปัญหาการบาดเจ็บทำให้ตำแหน่งปีกและกองหน้าตัวรุกยังเป็นพื้นที่ที่สามารถมองหาตัวเลือกใหม่ได้ อนาคตของโรดริโก้ที่เรอัลมาดริดยังคงต้องจับตาโดยเฉพาะเมื่อคาร์โล อันเชลติกำลังจะก้าวลงจากตำแหน่งคาดว่าเป็นชาบี อลอนโซอดีตกองกลางลิเวอร์พูลจะเข้ามาคุมทีมแทนซึ่งการบริหารจัดการขุมกำลังแนวรุกระดับโลกที่มีอยู่ล้นทีมจะเป็นงานท้าทายของผู้จัดการทีมคนใหม่และอาจเป็นโอกาสทองให้สโมสรอย่างลิเวอร์พูลได้เข้าไปเจรจาดึงตัวโรดริโก้ไปเสริมทัพหากสถานการณ์ที่สเปนไม่คลี่คลายนะฮะ ต้องปรับเพื่ออนาคตสี่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงของลิเวอร์พูลซีซั่นใหม่ ต้องดีกว่าเดิม ซัมเมอร์นี้นะครับลิเวอร์พูลต้องมีการปรับเปลี่ยนทีมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2025-2026 และงานนี้สาวกเดอะค็อปจะได้เห็นแนวทางการเล่นของทีมที่แตกต่างจากเดิม หงส์แดงจะไม่มีเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนที่ทำหน้าที่เปิดบอลสวยๆในแนวรุก ทำประตูอีกต่อไปแล้วแน่นอนว่าอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือชาวดัตช์ จำเป็นจะต้องหาแบ็คขวาคนใหม่ที่เหมาะกับแท็กติกของเขาและแฟนบอลอาจจะได้เห็นสไตล์การขึ้นเกมที่แตกต่างกันออกไปจากเดิมก็ได้ นอกจากนี้ทีมยังต้องมีการปรับเรื่องหน้าเป้าซึ่งปัจจุบันไม่สามารถพึ่งพาดาร์วิน นูเยสกับดิโก้โจต้าได้อีกต่อไปส่วนแดนกลางจำเป็นจะต้องมีการหาผู้เล่นเข้ามาเสริมทัพเพราะไม่อย่างนั้นทีมจะเจอปัญหาเหมือนกับในซีซั่นนี้ 1. ฟูลแบ็กเน้นสไตล์วิ่งทะลุทะลวง ยุคเจอเก้นคล็อปนะครับบรรดาแฟนบอลหงแดงคุ้นเคยกับสไตล์การเล่นที่เน้นการขึ้นเกมรุกจากฟูลแบ็กทั้งสองข้างโดยเฉพาะการเปิดบอลที่แม่นยำเข้าไปในกรอบเขตโทษคู่แข่งซึ่งได้ผลอย่างมาก ฤดูกาลนี้โค้ชอาร์เนอร์ยังคงยึดมั่นแนวทางของบอสเจอเก้นคล็อปเพราะขุมกำลังที่เขามีไว้ใช้งานยังคงเป็นชุดเดิมของนายใหญ่ชาวเยอรมันและแน่นอนว่ามันยังคงได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมซึ่งการันตีจากการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตามซีซั่นหน้าลิเวอร์พูลไม่มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนอีกต่อไปแล้วขณะที่แอนดรู โรเบอร์สันฟอร์มตกจนไม่สามารถเป็นตัวหลักให้แก่ทีมได้อีกแล้วดังนั้นกุนซือชาวดัตช์ จำเป็นจะต้องหาตัวตายตัวแทนแต่คราวนี้ฟูลแบ็กในสเปคของเขาก็ไม่เหมือนกับเทรนต์และล็อบโบ สำหรับแบ็คขวาตอนนี้เกือบชัวร์แล้วนะครับว่าพวกเขาคงจะได้เจเรมี่ฟิมปงจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนส่วนทางซ้ายมีแววว่าเป็นมิลอสเคอร์เกสสตาร์ดังปอนมัดน่าจะย้ายมาสวมเครื่องแบบหงแดง ต้องยอมรับว่าฟิมปงและเคอร์เกสมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างจากเทนและโรเบอร์สันเพราะพวกเขามีจุดเด่นในเรื่องของความเร็วและวิ่งทะลุทะลวงเพื่อโจมตีแนวรับคู่แข่งฉะนั้นนี่คือแนวทางที่โค้ชอาร์เนอร์คงจะนำมาใช้การสร้างเกมรุกและเกมรับของทีม คอนเนอร์แบรดลีย์กับกอนตาสมิกาจำเป็นจะต้องยกระดับผลงานของตัวเองขึ้นมาให้ได้แต่กระนั้นการมี2คนอยู่ในทีมจะช่วยเพิ่มการแข่งขันในการแย่งตำแหน่งให้สูงขึ้นซึ่งเป็นผลดีกับทีมนะครับ 2. หน้าเป้าขนาดแท้หรือ False Nine ฤดูกาลนี้บอสอาร์เนอร์แสดงเห็นอย่างชัดเจนว่าเป็นกุนซือที่กล้าเสี่ยงและกล้าปรับเปลี่ยนโดยเฉพาะในแดนหน้าเพราะเขาตัดสินใจที่จะให้หลุยส์ ดิอาซยืนทำหน้าที่ False Nine ซึ่งผลลัพธ์ก็ถือว่าดีเกินคาด ดิอาซมีส่วนสำคัญสำหรับความสำเร็จของทีมโดยผลงาน 17 ประตูกับ 8 อาซิสต์จากการลงเล่นในฤดูกาลนี้ทำให้เกมรุกของหงส์แดงดุดันและหลากหลายแต่ในฤดูกาลหน้าสตาร์ชาวโคลอมเบียอาจต้องปรับตัวหากยังคิดที่จะเป็นตัวหลักของทีม ซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลเตรียมปรับทัพครั้งสำคัญในแนวรุกเพราะพวกเขาเตรียมปล่อยตัวดาร์วิน นูเยสและดิโกโจต้าเพื่อนำเงินไปซื้อเป้าหมายขนาดแท้เข้ามาร่วมทัพขณะที่เคียซ่าอนาคตยังไม่แน่นอน สำหรับเป้าหมายหลักในตำแหน่งกองหน้าคือวิกเตอร์โอซิเมนกับฮูเลียน อัลวาเรสไม่ว่าเดอะเรดจะได้ใครมาร่วมทีมระหว่างทั้งคู่นั่นก็เป็นการยืนยันว่าอาร์เนอร์ต้องการใช้นักเตะหมายเลข 9ยืนเป็นตัวหลักในการไล่ล่าตาข่ายคู่แข่งมากกว่าจะใช้ระบบ 4-9 กระนั้นกุนซือหัวใสชาวดัตช์อาจจะใช้ดิอาซยืนเป็นกองหน้าในบางเกมเพราะนั่นจะเป็นการเพิ่มความหลากหลายในแนวรุก ขณะเดียวกันนักเตะยังสามารถโยกไปยืนทางซ้ายหรือเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกก็ได้ 3. มามาดาชิวิลี่พร้อมยังมือหนึ่งกับอาลีซง อีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงที่จะเห็นแน่นอนนั่นก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตูเพราะทีมจะได้ตัวจอร์จี้มามาร์ดาชิวิลี่กลับมาร่วมทีมหลังถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัวกับบาเลนเซียเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา อาลิซงเบเกอร์ยังคงเป็นมือหนึ่งของหงแดงเหมือนเดิมขณะที่เควินเคโลเฮอร์อาจจะไม่อยู่เป็นอย่างอะไรอีกแล้วหลังเจ้าตัวตกเป็นข่าวมาตลอดว่าพร้อมย้ายออกไปหาความท้าทายใหม่ๆในช่วงซัมเมอร์ ส่วนวิเตสลาฟยารอสยังคงพร้อมอยู่สู้กับทีมต่อไป สำหรับมามาดาชิวลี่ต้องเจอกับงานหนักในการแย่งตำแหน่งตัวจริงจากอาลีซงเบเกอร์แต่กระนั้นผู้รักษาประตูมาดเข้มทีมชาติจอร์เจียก็พร้อมที่จะสู้อย่างเต็มที่เพื่อทำให้อาร์เนอร์ประทับใจและให้โอกาสเขาได้ลงสนาม อย่างไรก็ตามนายทวารชาวบราซิเลียนมักมีปัญหาการบาดเจ็บบ่อยๆโดยเฉพาะ2ซีซั่นที่ผ่านมาดังนั้นนี่อาจจะเป็นโอกาสทองสำหรับมามาดาชิวิลี่ที่จะได้ยึดมือหนึ่งถ้าหากเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างเหนียวหนึบตอนที่อาลีซงไม่ได้ลงสนาม 4. เพิ่มออปชั่นในแผนมิดฟิลด์ ในช่วงต้นฤดูกาลนี้นะครับแดนกลางของลิเวอร์พูลสร้างผลงานได้อย่างสุดยอดโดยเฉพาะไรอันสกาเฟนแบร์กที่กลายเป็นมิดฟิลด์ตัวรับชั้นยอดและทำให้หงแดง โบยบินติดลมบน อย่างไรก็ตามการใช้ผู้เล่นแดนกลางชุดเดิมๆอย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กราเฟนแบร์กโดมินิกโซบอสไล ไม่สามารถยืนระยะได้ตลอดทั้งซีซั่นและมีบางช่วงที่พวกเขาฟอร์มตกหรือโดนคู่แข่งจับทางได้ทำให้ทีมต้องเจอสถานการณ์ยากลำบากอีกครั้ง ขณะที่ผู้เล่นอย่างเคอร์ติส โจน ฮาวิเอเลียตและวาโตรุเอนโดไม่สามารถมาทดแทนในฐานะตัวจริงได้เพราะพวกเขาเหมาะที่จะเป็นตัวสำรองมากกว่าฉะนั้นโค้ชอาร์เนอร์จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมองหากองกลางคนใหม่เพื่อเพิ่มออปชั่นในการวางแท็กติก ก่อนหน้านี้หงแดงอยากได้มาตินซูเบเมนดี้มิดฟิลด์ชั้นดีจากเรียลโซซิดัดแต่ตอนนี้น่าจะกินแห้วซะแล้วเพราะมีรายงานมาว่านักเตะเตรียมย้ายไปเป็นสมาชิกใหม่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล กระนั้นลิเวอร์พูลนะครับยังคงมีตัวเลือกที่น่าสนใจในตำแหน่งกองกลางเบอร์ 6 อย่างอาร์ซอนของอตาลันตาและซูอัลโกเมสของวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ซึ่งทำงานได้โดดเด่นกับต้นสกัด นอกจากนี้เดอะเรดควรที่จะต้องมีนักเตะสไตล์เพลย์เมเกอร์สักคนโดยเมื่อเร็วนี้พวกเขาก็มีข่าวว่าสนใจเซ็นฟรีเควินเดอบรอยแต่นักเตะอายุเกิน 30 ปีแล้วทำให้ทีมไม่อยากเสี่ยงโดยเฉพาะเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บ ถ้าหากลิเวอร์พูลนะครับสามารถดึงนักเตะจอมทัพมาร่วมทีมได้งานนี้จะทำให้เกมรุกหงแดงมีมิติและความหลากหลายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าเลยทีเดียว นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ